กล้วยก็เป็นเรื่องกล้วยๆนะแต่เงินมันไม่กล้วยด้วยหรอก
ปลูกกล้วยแล้วก็โดนชาวบ้านหัวเราะว่าปลูกทำไมจะได้ขายยังไง จะได้กินหรือ
จากเดิมที่คิดปลูกกล้วยเพียงเพื่อให้ร่มเงากับไม้ผลชนิดอื่น แต่เมื่อกล้วยน้ำว้าเริ่มให้ผล และมีพ่อค้ามาถามซื้อ เขาจึงมองเห็นอนาคตอันสดใสของกล้วย พืชที่ถูกมองข้าม
การดูแลรักษาก็ไม่ยากนัก พยายามใช้น้ำหมักชีวภาพลดใส่ยอดเลยครับแมลงก็จะไม่เจาะ บางตัวก็ใช้กล้วย ใช้กล้วยบำรุงกล้วย ต้นทุนน้อย ผลกำไรก็งอกงามครับ อันนี้คือกล้วยน้ำว้าทำให้